สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับธัญ์เด็กพิเศษถอดรหัสในซีซั่นใหม่แบบนี้นะคะ กับถอดรหัสดวงรายเดือน มีนาคม 64 และมาเข้าเรื่องกับคนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานในเดือนมีนาคมนี้จะมีงานเข้ามาเยอะ อาจมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรือมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ อาจต้องมีการแข่งขันทดสอบการทำงาน แต่ ก็จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ให้ได้รับการคัดเลือก ควรระวังความใจร้อน เอาแต่ใจของตัวเอง ควรลดลงบ้างนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จในงานที่ดีค่ะ ต่อในเรื่องการเงินเดือนมีนาคมนี้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่อาจไม่มากพอกับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมีมาก อาจทำให้อึดอัดเครียดไปบ้าง หรือบางทีอาจมีการนำเงินสำรองเงินเก็บออกมาใช้ก่อน แต่ก็จะมีข่าวดี มีโชคลาภทางการเงินเข้ามาจากเลขรถหรือบ้านเข้ามาได้นะคะ และมาดูในเรื่องความรักในเดือนมีนาคมนี้ ความรักจะออกสดใสกันหน่อยค่ะ จะมีบ้างก็ความใจร้อนหึงหวงต่อกันบ้าง ก็ควรใจเย็นกันนะคะ และอาจมีข่าวดี งานมงคล หรืออาจมีสมาชิกเพิ่มขึ้นในครอบครัวได้ค่ะ ส่วนคนโสดก็ยังโสดต่อไป เรื่อยๆก่อนค่ะ ยังไม่อยากผูกมัดกับใคร หรือยังไม่เจอคนที่ใช่ และค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะกับในเรื่องความรักค่ะ มาดูในเรื่องสุขภาพกันหน่อยนะคะ ในเดือนนี้ควรระวังสุขภาพของช่องปาก คอ ฟัน อาจมีการปวดฟัน เจ็บคอ หรือแผลในช่องปากได้นะคะ ถอดรหัสดวงรายเดือนจบแล้วนะคะ ถ้างานช่วยส่งกำลังใจกันเยอะๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ